TTB สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
เออวันนี้จะมาซื้อประกันรถยนต์นะคะ
ค่ะ ลูกค้าสอบถามประกันรถยนต์นะคะได้ค่ะลูกค้ามีเอกสารอะไรให้บ้างคะ
ค่ะ มีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนางสาวสาวิชาเดือนแรมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ทหารไทยธนาชาติสาขาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะเลขที่อนุญาตนะคะนายหน้าประกันวินาศภัย6004002551ค่ะเลขที่อนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะคะ6103003027นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะรบกวนขอ บัตรประชาชนลูกค้านิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะรบกวนขอสอบถามข้อมูลส่วนตัวหน่อยนะคะขอชื่อนามสกุลลูกค้าชื่ออะไรคะ
สิรินภาสมพงษ์ค่ะ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนค่ะ
101/9หมู่3ค่ะตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
รบกวนขอที่อยู่ปัจจุบันด้วยนะคะ
ที่อยู่ปัจจุบันตามทะเบียนบ้านเลยค่ะ
โอเคค่ะประกอบอาชีพอะไรคะตอนนี้
พนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ รายได้ลูกค้าอยู่ที่เท่าไหร่คะ
20,000ค่ะ
ค่ะ รบกวนขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
0991019389 ค่ะ
ค่ะรบกวนลูกค้าเปิดแมสยืนยันตัวตนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะสวยเหมือนบัตรประชาชนเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าจะสอบถามค่าเบี้ยประกันรถยนต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ รถลูกค้าเป็นมาสด้านะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสนใจเป็นประเภทไหนคะหรือจะให้เราเปรียบเทียบประเภทไหนเอ่ย
สนใจเป็นประเภทหนึ่งแล้วก็สองบวกค่ะ
ได้ค่ะ รถมาสด้ารถปี2019นะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าประกันรถยนต์ของเรานะคะจะเป็นของธนาชาติประกันภัยนะคะประกันรถยนต์ตรงนี้นะคะไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ขอแจ้งรายละเอียดนะคะประกันรถยนต์จะคุ้มครองอยู่ที่1ปีนะคะก็คือถ้าลูกค้าซื้อวันนี้นะคะก็จะสิ้นสุดนะคะใน
ค่ะ
วันที่9กุมภาพันธ์ปี2566นะคะ
ค่ะ
หมดเวลาอยู่ที่ 16:30 นนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะประกันรถยนต์นะคะของลูกค้านะคะตรงนี้ถ้าเกิดเป็นประเภทหนึ่งค่าเบี้ยอยู่ที่16,490 บาทนะคะ
ค่ะ
ทุนประกันลูกค้าอยู่ที่350,000 บาทนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น ความเสียหายนะคะชนหายไฟไหม้นะคะอยู่ที่350,000 บาทต่อครั้งนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นความคุ้มครองของบุคคลภายนอกจะอยู่ที่500,000 บาทนะคะต่อคนตรงนี้ความเสียหายของ ทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะก็อย่างเช่น รถคู่กรณีหรือทรัพย์สินที่อยู่บนถนนนะคะจะอยู่ที่5ล้านบาทนะคะต่อครั้ง ตรงนี้นะคะจะเป็นอุบัติเหตุส่วนบุคคลของผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะ จะอยู่ที่300,000 บาทต่อคนนะคะ
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลผู้ขับขี่นะคะ ก็จะอยู่ที่ 300,000 บาทต่อคน ค่าประกันคดีอาญาจะอยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้งนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น2บวกนะคะ2บวกตรงนี้ของเราค่าเบี้ยจะอยู่ที่ 8,900 บาท
ค่ะ
2บวกตรงนี้นะคะจะได้อยู่ที่ รถชนรถนะคะ ทุนรถชนรถ 200,000 หายไฟไหม้ลูกค้าจะอยู่ที่ 350,000 นะคะ
ค่ะ
2บวกตรงนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า2บวกเนี่ยลูกค้าจะได้ซ่อมรถของลูกค้าเองที่ 200,000 ต่างจากชั้น1เมื่อกี้ชั้น1ลูกค้าจะได้ซ่อมรถตัวเองที่ 350,000 นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสูญหายไฟไหม้เท่ากัน ความเสียหายบาดเจ็บต่อชีวิต 500,000 บาทเท่ากันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทรัพย์สินบุคคลภายนอกจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
อุบัติเหตุส่วนบุคคลของผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะ ต่อคนนะคะจะอยู่ที่ 100,000 บาท ค่าพยาบาลนะคะจะอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็ค่าประกัน ในผู้ขับขี่ในคดีอาญานะคะจะอยู่ที่ 200,000 ตรงนี้นะคะเราจะมีชดเชยให้กรณีที่ลูกค้าจะเป็นเอารถเข้าอู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะคะ แล้วก็เราจะมีค่าชดเชยให้กรณีที่เราเข้าอู่อะค่ะ ครั้งละ 1,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดคือตรงนี้ได้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดเหตุอะค่ะ แล้วเกิดอุบัติเหตุจากรถชนรถตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะคะ เราจะได้เงินชดเชยรายวันนะคะ อยู่ที่ สูงสุด ไม่เกิน 30 วันต่อครั้งนะคะ ครั้ง 1,000 บาทต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะคะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าลองดูก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ว่าสนใจเป็นตัวไหน เอาเป็นตัวไหนดีคะ
สองบวกก็ได้
ได้ค่ะ อันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ ขอแจ้งนะคะ4สิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะคะ ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ1นะคะ สิทธิ์ที่ลูกค้านะคะ จะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะ2นะคะ สิทธิ์ที่ลูกค้าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระนะคะ3สิทธิ์ที่ลูกค้าจะร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมนะคะ4สิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับการชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดของคปภ.ทั้งหมดนะคะ12ข้อนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะแจกให้ลูกค้านะคะ1นะคะ ก็คือผู้ซื้อนะคะควรเข้าใจว่าการซื้อประกันชีวิตไม่ใช่เงินฝากกับธนาคาร 2 ผู้ซื้อควรขอดูใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตหรือนายหน้าประกันวินาศภัยของพนักงานนะคะ 3 ผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองตรงกับความต้องการของตนเอง 4 ผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณการรายได้ รายรับรายจ่ายเพื่อให้สามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยให้ครบตลอดระยะเวลาสัญญาของการเอาประกัน 5. ผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆ หากไม่เข้าใจต้องสอบถามผู้ขายให้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
6. ผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อ ประกันภัยด้วยความสมัครใจและปฏิเสธได้หากไม่เป็นไปตามความต้องการของตนเอง 7. ในกรณีที่ต้องการกรอกใบคำขอเอาประกันภัยผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเอง
ค่ะ
8. ผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิ์และระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ 9. ผู้ซื้อชำระเบี้ยประกันภัยให้ชำระเงินเข้าบัญชีของบริษัทประกันภัยเท่านั้น
ค่ะ
10. ผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางการติดต่อหรือการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขาย
ค่ะ
ข้อ 11 เมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้วผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามที่เสนอขายจากผู้ขายหรือไม่ 12 ผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติ ตามกฎระเบียบ และไม่อาจใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภค ตรงนี้นะคะจะแจกลูกค้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของเราอย่างที่แจ้งให้ทราบจะเป็นของธนชาตประกันภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเบี้ยคือชำระอยู่ที่ปีละ1ครั้งนะคะ ค่าเบี้ย2บวกที่ลูกค้าแจ้งมาก็จะอยู่ที่ 8,900 บาท ตรงนี้ลูกค้าสามารถชำระโดยชำระเป็นเงินสดหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย หรือว่า สแกน QR code ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ก่อนนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าจะยกเลิกกรมธรรม์ก่อนกำหนดตรงเนี้ย สมมุติยกตัวอย่าง ลูกค้าจะยกเลิกทำไปแล้วทำได้ประมาณ 6 เดือน
ค่ะ
ลูกค้าจะยกเลิกในระยะเวลา 6 เดือนที่เหลือค่ะ เขาจะเป็นจำนวนเงินคืนเหลือให้ลูกค้า คือเขาก็จะคิดหักสัดส่วนจากที่คุ้มครองลูกค้าไป เป็นจำนวนเงินคืนเข้าลูกค้า คืนเข้าบัญชีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางร้องเรียนนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1428 นะคะ หรือเว็บไซต์ทหารไทยธนชาตนะคะ หรือสามารถมาสอบถามได้ที่สาขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นPDPA นะคะ ขอรบกวนขอ อธิบายในส่วนของ PDPA นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเอกสารฉบับนี้นะคะ เป็นเอกสารขอความยินยอมบริหารข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า ธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ มีนโยบายในการดูแล และบริหารจัดการข้อมูลตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลข้อมูลของลูกค้าอย่างเข้มงวด ธนาคารจึงใคร่ขอความยินยอม เก็บรวบรวมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึง สำรวจความคิดเห็นเพื่อนำมาวิเคราะห์วิจัยตลอดนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการหรือสิทธิประโยชน์ของธนาคารในกลุ่มธุรกิจหรือพันธมิตรของทางธนาคารนะคะตรงนี้นะคะลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะไม่มีผลในการเกี่ยวกับในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น อันนี้เป็น Market Consent นะคะเอกสารฉบับนี้ขอความยินยอมให้ธนาคารเปิดเผยข้อมูล ลูกค้าต่อบริษัทในกลุ่มนะคะเช่น FWD หรือ Prudential นะคะหรือจะเป็นธนาชาติประกันภัยสามารถนำข้อมูล ไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์บริการสิทธิประโยชน์โปรโมชั่นและข้อเสนอต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะรบกวนลูกค้าตรงนี้ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
ค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของ
ค่ะ
sales sheet นะคะในรายละเอียดความคุ้มครองของประกันรถยนต์นะคะแจกลูกค้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวรบกวนลูกค้า
ค่ะ
ช่วย checklist ในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ รบกวนลูกค้าช่วยดูให้หน่อยนะคะว่าตรงนี้นะคะพนักงานนะคะได้แนะนำตัวชื่อสกุลเลขที่ใบอนุญาตหรือไม่นะคะ
ค่ะ
พนักงานได้สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของลูกค้าหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะสอบถามวัตถุประสงค์ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้แจ้งสิทธิ์ ขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคหรือไม่นะคะค่ะลูกค้า
ค่ะ
ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะนำเสนอประกันวินาศภัยสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าหรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้โปรแกรมนะคะในการคำนวณค่าเบี้ยนะคะผ่านแท็บเล็ตหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อธิบายรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าตามความถูกต้องหรือไม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์ประกันภัยของเรานะคะเป็นบริษัทใดนะคะค่ะ แจ้งผลที่จะเกิดหากการแถลง ข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิด
ค่ะ
ค่ะแจ้งสิทธิการยกเลิกกรมธรรม์นะคะที่ลูกค้าสามารถยกเลิกได้หลังจากรับเล่มกรมธรรม์นะคะ
ค่ะ
ค่ะแจ้งสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเอกสารและขั้นตอนในการขอรับคำค่าสินไหมทดแทนนะคะ ค่ะขอเอกสารประกอบการทำธุรกรรมต่างๆอย่างครบถ้วนอธิบายวัตถุประสงค์การลงนามนะคะ
ค่ะ
อธิบายวัตถุประสงค์ในการลงนามเอกสารหนังสือให้ความยินยอมได้แก่หนังสือให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ทบทวนรายการให้ลูกค้ารับทราบพร้อมทั้งตรวจสอบการลงนามของลูกค้าอย่างถูกต้อง แจ้งช่องทางติดต่อร้องเรียนนะคะ1428สาขาธนาคารเว็บไซต์หรือบริษัทประกันภัยโดยตรงส่งมอบเอกสารหลักฐานการทำธุรกรรมเช่นใบเสร็จชั่วคราวบาร์โค้ดนะคะ แจ้งระยะเวลาที่ลูกค้าจะได้รับกรมธรรม์จากบริษัทอันนี้ขอแจ้งนิดนึงนะคะถ้าเกิดสมมติลูกค้าตรงนี้ซื้อประกันเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะจะมีอีเมลนะคะเข้าที่โทรศัพท์ของลูกค้าตรงนี้ลูกค้าสามารถใช้ถ้าหากเกิดอะไรลูกค้าสามารถโทร
ค่ะ ค่ะ
02 662 8999 ได้เลยในการแจ้งเคลมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถใช้อันนี้ก่อนที่จะได้รับกรมธรรม์ตัวจริงได้เพราะว่าเราคีย์งานเข้าระบบเรียบร้อยแล้วคุ้มครองทันที
ค่ะ
แล้วก็ระยะเวลานะคะจะประมาณ 7-14 วันกรมธรรม์รถยนต์นะคะจะส่งไปที่บ้านลูกค้าที่ลูกค้าให้ที่อยู่ไว้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้รบกวนลูกค้าลงนามให้นิดนึงถ้าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนเว้นวรรคไว้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้อธิบายเพิ่มเติม
เรียบร้อยค่ะ
จ้ะ อันนี้ทำรายการเรียบร้อยนะคะค่ะมีอะไรให้เราช่วยดูแลอีกไหมคะ
ค่ะ อืม หมดแล้วค่ะไม่มีข้อสงสัยแล้ว
ค่ะไม่มีนะคะค่ะ
ค่ะ
ทำรายการเรียบร้อยนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่วางใจให้ TTB ดูแลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ